แล้ว อ่ะสีชมพูพร้อมแล้ว3 2 1ไป
แล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้ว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 ไป
ไป ไป สีชมพูหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสีชมพู
ไป ไป
หนึ่งสีชมพูหนึ่ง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 
มา มา เอ้
โอ้ยโอ้ยน้องเขียวลุกขึ้นโอ้ยหามเอ้ยกว่ามันแขนบ่มันแขนตัวนี้
คุณณัฐภาค่ะ
อะไรคะ
ตอนนี้สีฟ้าตีตื้นขึ้นมาได้เป็น1-1ค่ะ
โอ้ยญาติสีชมพูออยไห่เซ็ตนี่ญาติมันบ่สูสี
จะอ่อยให้ยังไงดูกองเชียร์สิ
บ่แมน
มองก็รู้ว่าเขาเข้าข้างสีไหน
บ่แมนเด็กหน่อยบ่มีหมองนั่งซื้อมาเลยไปนั่งฟังพูด
ตอนนี้เสมอ
จังซี่สีชมพูประชุมกันว่าหั่นวะตานี่ปล่อยเพิ่นสะกอนตาหนาเฮาเก็บแห้งไว้จังซี่
เอาวางสันนิลีติคะ
เออ
สีฟ้าคือมีเสือสีเหล่ๆมาน้ำหน่อย สีฟ้าคือมีเสือสีเหล่ๆมาน้ำหน่อย ประท้วงครับประท้วง
โอ้ย บาลานซ์ติ ประท้วงประท้วง
ไม่ค่ะทางพี่กรรมการบอกว่าหาสมาชิกมาเพิ่มให้จำนวนเท่ากันได้นะคะ ไม่ผิดกติกาค่ะ
โอ้ยท้อกันท้อกันนับแล้ว
ไม่ผิดกติกา
อันนั้นบ่นับเพราะว่าเพิ่นตายแล้วนั่น แม้โรลลี่เฟอร์อยู่ไสล่ะ16 9ตำบลสาวัตถีอยู่ไส
ต่อไปรอบสุดท้ายเป็นรอบตัดสิน
รอบสุดท้ายรอบตัดสินนะคะเรามาดูกันนะคะว่าสีไหนจะแน่นะคะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะ
ยังไม่พร้อมค่ะ โอ้นักแสดงสีฟ้าหนึ่งคนเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
เฉยยังตะคีมอไซค์เรากับผ้าลม
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป.4
<laughs> เอามืออื่นตื่นมาเนาะ มืออื่นตื่นมาเนาะสีฟ้า
อ่ะพร้อมแล้วนะคะเราจะมาเซตนี้เป็นเซตตัดสินนะคะสีฟ้าพร้อมหรือยังคะ
ขอสัญญาณเสียงหน่อยค่ะพร้อมหรือยังคะ
โอ้ยจะเฝ้าดึง
สีฟ้าพร้อมแล้วสีชมพูพร้อมหรือยัง เงียบนะคะสีชมพู
พร้อมแล้ว3 2 1เริ่มค่ะ1 2
สูสีมากค่ะสูสีมากค่ะเซตนี้สูสีมากสูสีมาก
กัน
ยังอยู่ที่กึ่งกลางนะคะยังอยู่ที่กึ่งกลางยังอยู่ที่กึ่งกลางอยู่สีฟ้าดึงมาอยู่ในแดนสีฟ้าเยอะมากค่ะตอนนี้ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
ยก ยก
เลยมาแล้วเลยมาแล้ว คุณน็อตนภาค่ะวันนี้เราได้ ผู้ชนะแล้ว
ผู้ชนะได้แก่ส
สีฟ้าค่ะ
ีฟ้านะคะ
มอบรางวัลเลยค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ
ค่ะ
เอาสีฟ้าส่งตัวแทนรับรางวัลค่ะ
ค่ะไม่มีการโวยวายนะคะ
ห้ามประท้วงนะคะ
เพราะว่านักกีฬาเรารู้แพ้รู้ชนะรู้ขี้ไข่นะคะ
รู้อภัย
รู้อะไร
ค่ะ รับมอบรางวัลนะคะ
สีฟ้ารับรางวัลโดยอัศราค่ะเอาอย่าเข้ามาไปรับรางวัลก่อน <laughs> เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
รับรางวัลรับรางวัล
เอาอย่าดมอย่าดมอย่าดม
เรียนเชิญคุณอัธชัยเวิร์นเสียง ลูกแม่อจังหวัดชัยภูมินะคะ รับรางวัลด้วยนะคะ ประกาศซื้อเห็นเล่าเพราะว่าแล้วขอมาเบื้องไล่ แมนค่ะ
ประกาศเลย
ผู้ใด ต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลระหว่าง กีฬา ผู้บริหารเพชรโนนตุนนะคะมอบรางวัลแข่งกีฬาวันนี้แชมป์นักกีฬาวันนี้ได้แก่สีฟ้านะคะตัวแทนน้องน้ำอูนจากโตเกียวมิวสิกนะคะ
ค่ะ ค่ะมอบโดยน้องยูรินะครับผู้บริหาร
เพชรโนนตุน
ค่ะ
อ๋อประเภทชักกะเยอใช่ไหมคะอันนี้ประเภทชักกะเยอนะคะ
ประเภทชักกะเยอ
ต่อไปประเภทฟุตบอลนะคะสีที่ชนะได้แก่สีชมพูค่ะเชิญนักกีฬา
สีชมพู
ตัวแทนนักกีฬาจากสีชมพูนะคะ
เจเล้งนครศิลป์ค่ะ
บอสก้องวายุจาก เพชรนนตุนนะคะมอบรางวัล หูชีนี่ <laughs> ที่มาแผ่บักนัดอีก
มอบให้เจเล้งนครศิลป์โอ้รู้จักไหว้ด้วยนะคะดูจากหน้าไม่น่าจะมีมารยาทเลย โอ้ตอนนี้เริ่มลวนลามแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ ค่ะ เอาไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ต่อไปกีฬาประเภทวอลเลย์บอลนะคะได้แก่สีฟ้าค่ะ
วอลเลย์บอล สีฟ้าค่ะขอตัวแทน
ตัวแทนนะคะ
คุณอัธชัยเวิร์นเสียง คุณอัธชัยเวิร์นเสียงนะคะลูกคุณแม่อจากจังหวัดชัยภูมิ
นะคะ มอบโดยผจก.โบ๊ทนะคะเอา คือให้อัชรามอบให้อัชราบัดเนี่ย ที่มอบจังผู้ใดเป็นเจ้าเจ้าเป็นไผบัดเนี่ย
มอบกล้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้กล้วยเอาไปทำเครปได้ค่ะมันมีหน้าเครปหน้ากล้วยอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่อยากกินกล้วยหวานน่ะ
อยากกินกล้วยอะไร
อยากกินกล้วยขาว
โอ้ยผู้ใดว่ามันหวานกล้วยดิบมันฝาดต้น
แล้วก็ผ่านไป
ครับเมื่อนี้พี่น้องมาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับถึงช่วง
ค่ะ
ปิดพิธีการนะครับเพราะว่าเบิ่งหน้าตานักกีฬาแต่ละคนก็โซหมดแล้ว บ่เป็นตลอดดอกพี่น้องเบิ่งอาจารย์ตุลแล้วคือสิได้ให้น้ำเกลืออยู่
สู้ตั้งแต่มาผลซุ่มเนี่ย
โซตั้งแต่มานักดนตรีนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะครับอาจารย์นักดนตรีทีมงานเทมโปแบนด์นะครับน้องๆได้ครับแมวมาเลยครับ
ค่ะ
ทีมงานศิลปินน้องๆโตเกียวมิวสิกนะครับน้องแอนนี่น้องสแตมน้องสกายน้องสแตมน้องน้ำอูนน้องซี่แกม น้องยุรินะครับแล้วก็น้องกองวายุน้องแนกวรุษน้องชินจัง ขอบคุณหลายๆนะครับเมื่อนี้ที่ มีจิตศรัทธา มาหาทุนให้น้องๆนำแล้วก็ขอบพระคุณไปยังพี่ป่านด้วยนะครับสำหรับไก่หมุนละมุนลิ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่เล็กแบนโซด้วยนะครับพี่เล็กแบนโซครีมกันแดดและ body oil ขอบคุณรับเชิญกิติมาศักดิ์ด้วยนะครับสำหรับคุณวอยเบิกบานแม่อัศลาน้องออมอสนะครับคุณแคนดี้นะครับแล้วก็คุณข้าวโอ๊ตแม่เล้ง แล้วก็คุณนนภานะครับพิธีกรครูใจนะครับ
ค่ะ
คุณนนภาแล้วก็คุณบอยเบิกบานขอบคุณหลายๆมื้อนี้ที่มาซอยการซอยงาน
เอาคุณครูคะแล้วที่สำคัญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องน้ำแน่
โอ้แล้วก็ขอบคุณแดนเซอร์สุดหล่อเฮาคุณฟุก
อ๋อ
พี่ฟุกด้วยนะครับพี่ฟุก
ใช่ล่ะอ๋อพูน
อยู่ไสแล้วโอ้พูดแล้วว่ามัน ท้าหัวคอรอ
เออเจตงตลาดคุ้ยของเฮา
<laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่ขวัญระยองด้วยแล้วก็พี่วันด้วยนะครับที่ร่วมสมทบร่วมมอบอุปกรณ์ดุริยางค์ให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านสวัสดีเมื่อนี้น้องๆนักเรียนสวัสดีนะครับมาเข้าแถวรับ gummy Life Food เลยนะครับมารับเยลลี่ gummy Life Food นะครับ อันนี้จากแม่ขวัญระยองแล้วก็ขอบคุณไอศครีมด้วยนะครับจากด้อมแค่น้อยขอบคุณแม่บูด้วยนะครับแล้วก็มีปอด้วย ขอบคุณทีมงานไลฟ์สุดหล่อนะครับบ่าวภูไทยนะครับพี่จุนนะครับบ่าวภูไทยสตูดิโอนะครับทีมงานไลฟ์มาตรฐานคุณภาพต้องภูไทยสตูดิโอขอบพระคุณไปยังผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็ฝากไว้น้ำนะครับสำหรับฟินขับขอนแก่น ยาดมฟินแหงนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ EP ที่จะถึงนี้วันที่ 16 นี้นะครับสำหรับ เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับกลุ่มปิดรอบเพชรนนตุนบัตรราคา 129 บาทเหมือนเดิมนะครับ
แม่นะครับ ในเพชรนนตุนครับ
เพชรนนตุน
แม่นะครับ
โอ้ยบ่ได้ยินเสียงโดนเราไปกองว่าอยู่
เฮ้ยเฮ็ดฮอดกันมานะครับ
<laughs>
ว่าได้ทำได้นะครับมันเจ็บพ่ออะไร
อย่าเบาเถอะ
มันเจ็บพ่ออะไรเขาว่าให้ยังหลายมันได้เท่าไหร่
จะใส่มันสิบ่เศร้า
ฮะ
ไปแจกของให้เด็กหน่อยนะคุณกองว่าอยู่
ตอนนี้เขากำลังแตกถอนนะฮะ
แม่นครับ
เฮ้ยว่าบ่เรื่องอะไรไม่ได้นี่ ขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณทุกบาททุกสตางค์เด้อทำบุญร่วมกันนะครับ อ่ะ
ขนมจีนน้ำยานะครับขนมจีนน้ำยาห่อไดเดอร์อีหลาห่อไปฝากผู้ปกครองนำ
ว่าเนี่ย
เมื่อแล้วบ่ ไอศครีมเหลือบ่ครับไอศครีมนะครับอ้าวเอาคนละหนึ่งห่อนะลูกใครที่ได้แล้วนะครับเอาให้มูน้ำเด้อขันเจ้าของเอาผู้เดียวมูสิบ่ได้กินน้ำเด้ นะครับ จากแม่ขวัญระยองนะครับแม่คำน้องยุริมอบกัมมี่ไลฟูดให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านสาวัตถี แล้วก็สนับสนุนเครื่องดื่มด้วยนะครับ ขอบคุณพี่เล็กแบนโซด้วยนะครับครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบนโซ ขอบคุณบ้านฮักน้องซีแกรมด้วยนะครับสำหรับน้องซีแกรมบ้านฮักน้องซีแกรมฝากผลงานเพลงผู้บ่าวไทยเลยด้วยนะครับของน้องซีแกรมซิงเกิลที่จะออกเร็วๆนี้นะครับผู้บ่าวไทยเลย นะครับแล้วก็ฝากเขาไปฟังเพลงพี่ยูริด้วยนะครับผลงานเพลงสุนทรภู่ ครับเพลงสุนทรภู่ของพี่ยูริ กลับไปหอดบ้านมีโทรศัพท์กับลักโทรศัพท์อีแม่ไปเปิดฟังเด้อ พิมพ์เข้าว่าเพลงสุนทรภู่วางสัน ขอบคุณพี่ๆศิลปินรับเชิญน้องๆศิลปินโตเกียวมิวสิกทุกคนเลยนะครับน้องสแตมน้องแอนนี่พี่น้ำอูน นะครับคุณกองว่ายุ พี่ฟุกนะครับขอบคุณหลายๆคุณแนกวรุษ น้องซี่แกม น้องเขาโอ๊ตน้องนนทภาน้องบอยเบิกบานน้องอัศลา ใครที่ยังไม่ได้มาเข้าแถวเอาขนมเลยนะครับ คณะครูก็มาเข้าแถวเอาได้นะครับคณะครูก็มาเข้าแถวเอาได้เด้อ โอ้เสียแดงๆนี่เป็นแม่คุณเป่าคุณแม่เป่าสมีเป่ารัศมีมันนี่นบนะครับแม่พญาเป่ารัศมี เป็นแม่ของแม่เป้านะครับ คณะครูบุคลากรมารับได้นะครับ ขอบคุณทีมงานไลอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทีมงานบาวผู้ไทยสตูดิโอนำนะครับขอบคุณพี่จุนด้วยนะครับ ขอบคุณบ้านฮักครูชินจังด้วยนะครับขอบคุณบ้านฮักเจ้าของก่อนจะมาจบงานแล้ว ศิลปินนะครับชุดกระโปรงแล้วก็กระโปรงใน แล้วก็วิกนะครับเอาขึ้นที่ห้องประชุมเลยนะครับส่วนเสื้อแจกนะครับส่วนเสื้อกีฬาแจกนะครับ พี่ยุริไปใส่แล้วมาแจกขนมน้องเร็วๆพี่ยุริ มีนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ขนมไหมครับเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญท่านผู้อำนวยการก้าวปิดงานสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ท่านผู้อำนวยการจุฑามาศนำเพ็งนะครับได้กล่าวปิดงานสักเล็กน้อยครับผม
ค่ะขอบคุณทางคุณครูชินจังนะคะแล้วก็ ขอบคุณทางทีมงานโตเกียวมิวสิกแล้วก็ค่ายเพลงหรือว่านักร้องนักแสดงต่างๆทุกท่านนะคะที่วันนี้มาช่วยเหลือมาสนับสนุนลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีราชรังสฤษฎิ์นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ มีทั้งสิ่งของอาหารขนมเยอะแยะมากมายนะคะ ที่มาร่วมกับลูกๆน้องๆในวันนี้นะคะ ถือว่าเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ทางคุณครูชินจังนะคะ เป็นผู้ประสานเป็นตัวแทนจากทางค่ายโตเกียวมิวสิกทางผู้บริหารต่างๆของค่ายนะคะ ขอบคุณไปทุกๆท่านที่มีส่วนอุปการะคุณนะคะ ที่สนับสนุนโรงเรียนเรานะคะ ในทุกๆอย่างในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ แล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อไปทีมงานจะแวะเวียนมาเยี่ยมมาชมมาสนุกสนานกันแบบนี้อีกนะคะ ถือว่าวันนี้เราได้ relax ได้ผ่อนคลาย ลูกๆเราก็ได้สนุกสนานไปด้วยนะคะ ไม่ได้มามอบอะไร แต่ก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันมาเยี่ยมลูกๆนักเรียนก็ได้นะคะ เราต้อนรับยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณท่านผู้